สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารายงานผลการแข่งขันวอลเลย์บอล AVC ครับ 2022 ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็แข่งจบเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Pool B นะครับ โดยมีทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ก็คือญี่ปุ่นมีไทย ไชนีสไทเป และก็ออสเตรเลีย แข่งกันแบบพบกันหมด ตอนนี้แข่งเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งคู่สุดท้ายที่แข่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือญี่ปุ่นนะครับกับออสเตรเลีย ซึ่งญี่ปุ่นก็ชนะไป 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-4 25-11 และ 25-15 นะครับถือว่าห่างชั้นกันพอสมควร ถึงแม้จะเป็นทีมชุด B ของญี่ปุ่นนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าชุดไหนก็แข็งโป๊กเหมือนกัน และตารางคะแนนของ Pool B ญี่ปุ่นนะครับเป็นที่ 1 นะครับ ชนะ 3 แพ้ 0 ไทยเป็นที่ 2 ครับ ชนะ 2 แพ้ 1 ไชนีสไทเปมาเป็นอันดับ 3 ครับ ชนะ 1 แพ้ 2 และออสเตรเลียนะครับไม่ชนะใครเลย ซึ่งผลเป็นแบบนี้ก็จะไปไขว้สายเจอกับ Pool A โดยออสเตรเลียนะครับจะไปพบกับที่ 1 Pool A ก็น่าจะเป็นจีนนะครับ ไทยครับก็จะไปพบกับอันดับ 3 ของ Pool A ก็น่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับ แต่ต้องรอผลในช่วงเย็นของวันนี้ไชนีสไทเปครับจะไปพบกับเวียดนามนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนะครับก็ต้องไปรอผลในการแข่งขันเย็นนี้นะครับ แต่มีโอกาสที่จะพบกับอิหร่านค่อนข้างสูงครับ ซึ่งทั้ง 4 คู่จะแข่งขันกันในวันที่ 27 สิงหาคม 2565 นะครับ โดยคู่แรกครับจะแข่งขันในเวลา 11 นาฬิกา คู่ที่ 2 ครับ แข่งเวลา 14 นาฬิกา คู่ที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นทีมชาติไทยครับ แข่งในเวลา 17 นาฬิกา และคู่สุดท้ายครับ แข่งเวลา 20 นาฬิกา ตามเวลาที่ฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งฟิลิปปินส์ก็จะมีเวลาที่เร็วกว่าไทยอยู่ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ ไทยกำลังฟอร์มดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และได้เล่นด้วยกันบ่อยๆ แบบนี้ ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับทำผลงานให้ดีที่สุด คนไทยทุกคนเชียร์และให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ